อย่าถามดิ <laughs> เดี๋ยวรู้
<laughs> เดี๋ยว
เอาไม่คุยกันก่อน
ศัพท์เขาใช้ศัพท์คำว่าอะไร
สุกี้รวม
สุกี้รวมโอเคแสดงว่าสันทัดกรณี เป็นผู้ชำนาญงาน
ก็ซื้อน้ำแข็ง นี่ดิเราน้ำแข็ง
ไม่เอาทั้งแทงบนแต่ว่า ฮะ
น้ำแข็งบด
ครับผม หลอดบ่มีบ่ครับ
โอ้
หลอดเหมือนนะครับ
หลอดเมิร์ดว่าสั้นโอ้
เอากระสอบตั้งแล้ว
เอาเอามาโหลดเอามาสองสอบ
คือประหยัดใจเนี่ย
เขาจะเอามา เขาจะเอาแต่ว่าบ้าน
บ้านอันอันนี้โรงงานเพื่อนนี้อยู่ใส่
ผมเพราะว่า
คือเพราะว่า
กี่กิโล
สิบ
สิบกว่าโล
สิบห้า
แต่ว่ามันอาจจะจำกัดด้วยด้วยขนาดรถเนาะ
เขามีร้านประจำ
ขนาดรถเช็คร้านประจำมาแล้วก็
เออแล้วก็เผื่อไว้
เออเผื่อไว้ เราจะมาอีกกี่โมง
เอาตั้งเอาตั้งก็ได้ปะ
ยังยังไม่ต้องเทผมผมยืมถุงไปก่อนเออ
เพราะว่ามันท่านในร่างไหม สื่อสอบน้ำได้เดี๋ยวสื่อสอบเลย
เออ อันนี้มาอีกรอบกี่โมงนี่
พรุ่งนี้ครับ
โอ้โห
เจ้าจังมาเอา
ต้องต้องเอาให้เบิ่งได้มื้ออื่น
อ่าอ่า
อ่าโอเค
เอาตัวขึ้นเนี่ย เขาจะบริมาติด
เขาจะ
มื้อหนึงมาครับ
เขาจะเปลี่ยนกัน
อืม โรงน้ำแข็งซันนี่สาขากุมภาวาปี
อยู่ในตลาด
สามเลยเป็นอย่างสามสอบเลยบอกใช่ได้บอก
สองสองกับพ่อ
เบอร์ยี่ห้ออื่นปะ
<laughs> รอยี่ห้ออื่นโอ้โหนิสัย
เกิดได้หลอดเนี่ย
เออ
เอาไว้แช่ของมันก็ได้ น้ำแข็งบนเขาเอาไว้แช่ของพวกพักพวกเอียง
เออต้องต้องแช่ของด้วย แมน
สอบหนึ่งเอาไว้กินสอบหนึ่งไว้แช่ของ
เออ ง่ายบ่นี่มันถึงง่ายบ่
บ่เป็นหยังบ่ไงดอกรถมันแล่นไปข้างหน้าเจ้าว่าแต่เจ้าบ่ถอยหลังเอาดันเข้าไปพูด
เออ
เออ
เออลายนี้จะคืออยู่ ลายนี้นะลาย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 นี้เออ
เงาเออ
เออหันละ ไป
เข้าไปแล้วป่ะ
อ๋อต้องรอเขาเอาของมาลง แล้วก็ป้าแตนจะเข้าไปด้วยป่ะพี่
อืมอะไรมัน มันเงินอยู่ในป้าแตนได้ซื้อของ
โอ้
ซื้อของไม่เห็น
โอ้ย ขออนุญาตกระโดด กระโดดไปอ่านคอมเมนต์ด้วยครับเด้อ ขออภัยหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ป๋าเครื่องชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งเป็น เป็น เอ่อ เป็นเรื่องปกติของคู่หูนะครับ ที่จะอ่านย้อนเม้นครึ่งชั่วโมงนะครับ
เข้าไปเมนย้ำไหนตัวมันสิอ่าน
เออ <laughs> พอดีเลยน้ำแข็งมาพอดีแมนครับผม ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งที่มานี่จะเป็นน้ำแข็งบดนะครับ เดี๋ยวเราไปหาน้ำแข็งล็อตนะครับ อีกที่หนึ่ง เผื่อมีเผื่อมี
ใส่กระติกไว้ก็เป็นน้ำแข็งร้อนอยู่นี่
เออ มีวะ
เอาก็เต็ม
หนึ่ง หนึ่งกระติก อ๋อ หนึ่งกระติก หนึ่งกระติกแดง
กระติกแดง
นะครับ
โอ้
เอาอีกอย่างนี่
ทีมงานคุณภาพ
อ๋อ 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 อันนี้เอามาขายที่ครับเนี่ย
เออ
อ๋อ เดินสายขายของที่ระลึก ครับ ทีมงานเดินสายขายของที่ระลึก
ต้องถ่ายรถแล้วเด้อ
ตรวจเข้าเลยผม
เอาตูดเขา
เอาอีกอย่าง ลุง โอ้
โอ้เพิ่นเอากระบะปูนมาให้ตัวนั้น
โอ้ช้างช้าง
ไว
สร้างตัวนั้นโอ้
อ๋อ เข้ามานำ นำกัน อ๋อ
โอ้เพิ่นมานำกัน
สร้างอีหลี
ส้นสร้างไหมเฮา
ถ่าย ถ่ายได้ โอ้ อย่าว่าถอ
ส้นสร้างไหมเฮา
โอ้ สงสารผมแน่
เอาบัดนี้มาแล้วเฮาก็มาพากันส้นสร้างอยู่
โอ
โอ้ยมันก็คนละโต
้ยอันนั้นมันไม่ได้หน่วยเป็นเชือก
ช้าง ช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปบอกเขาเจ้าลบกัน
เนี่ย พิชิตรู้ รู้ไหมว่าช้างที่ไหนใหญ่ที่สุด
ไอ้ลบรถได้ครับ
ไม่ได้ไปร่วมงานเปิดตัว ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปนะครับ นะ ช่วยงานอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไม่มีใครแจ้งนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้แจ้งนะ แล้วก็เลยไม่ได้ plan ไว้
ก็เราก็เลยไม่ทราบนะครับ
ไม่ได้ plan ไว้นะครับ ว่าจะได้เข้าไปช่วยงานเนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มีช้างให้เห็นด้วย ช้างมาแมน งานใหญ่จริง งานใหญ่นี่งานช้าง
งานช้างโอ้โหสุดยอด
<laughs> ต้องบอกว่างานช้างเลยนะครับ งานใหญ่จริง งานใหญ่จริง งานช้างนะครับ มีฮอดช้างมาผุนแล้ว
สุดยอด
วี ไอ พี มาก